แม่บ้าน YouTube กลับมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับติดไมค์อยู่นะครับโอ้โหวันนี้สีสันสดใสมาก Care Bear นี่คือตุ๊กตาโปรดอิงถูกไหม
ชุดคู่กับลูกแต่ลูกไม่ได้ใส่วันนี้
วันนี้มารูปแบบใหม่อยากให้มานั่งข้างๆเปลี่ยนบ้างเป็นแบบรับงานคู่
อุ้ย
อุ๊ยสวัสดีครับรูปหล่อ <laughs> สวัสดีครับเดี๋
ยิ้มหวานเจีย
ยวไปไหนครับคนที่ไปไหนจะไปปั่นจักรยานเหรอครับ
เอาตบมือเลยสวัสดีค่ะวันนี้หนูกินหมูกระทะนะลูกนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เมนูหมูกระทะเหรอ
นี่
ข้าวหนูนะลูกนะเดี๋ยวให้หม่ามีทำให้ก่อนนะ11 เดือนตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่โอ้โห
ไป พาไปเดี๋ยวพาเดี๋ยวมาให้นั่งเล่นนะส่วนประกอบของอันนี้คืออะไรหมูกระทะ
ปลาไก่หมูเนื้อ
อ๋อคือมี4อย่างรวมเหรอ
ผักก็จะมีผักกาดขาวข้าวโพดของโปรดเลยแล้วก็แครอท
ซึ่งจริงๆแล้วเด็กกินของย่างไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่แค่ต้องห้ามอะไรนะที่เขาห้ามห้ามปรุงรสถูกไหม
ไม่ปรุงรสก่อนขวบหนึ่งไม่ปรุงรส
ห้ามปรุงรส โอเค
แล้วก็ไม่ไหม้แค่นั้นแหละ
แล้วก็ห้ามไหม้
ส่วนเส้นก็คือวันนี้กินอุด้งนะคะเป็นอุด้งเด็ก
อูด้งเด็กเหรอ
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำเป็นอุด้งเป็นแบบอันเล็กๆใช่ไหมของเด็กจิ๋วที่บดป้อนนี่เป็นวงแหวนนะเป็นวงกลม
นี่คืออูด้งเหรอ
สำหรับเด็กแบบ10 เดือนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เด็กหยิบจับง่ายในเวลากินเพราะถ้าเป็นเส้นยาวๆเลยบางทีเด็กเขายังไม่เก่งใช่ไหมบางคนก็ยังดูดอย่างเงี้ยไม่เป็นบางคนก็ยังแบบจับไม่ค่อยเป็นอันนี้ก็คือทำให้เด็กจับง่ายขึ้นกินอุด้งได้สบายชอบมากตอนนี้ย่างเนื้อก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยต้ม
ได้ครับน้ำมันอ่ะ
อันดับแรกทาน้ำมันลงไปก่อนนะคะ
โอเคครับอุปกรณ์เยอะมากเลยเรารู้ตัวปะถ้าเป็นกับผมเองผมก็คงลาดเข้าไป
เดี๋ยวมันเยอะเกินทาแล้วเราก็จะลงไปย่าง
โอ้โห อยากได้แบบนี้เซตสบายแต่ขอ10 เซตได้ไหม
ได้
ไก่ที่เลือกให้ลูกต้องเลือกยังไงครับ
ก็ไม่ได้เลยยังไงนะก็ให้กินหลากหลายอ่ะบางคนเขาก็จะให้กินแค่สันในไม่ให้กินน่องกลัวไขมันเยอะอะไรเงี้ยแต่อิงก็ให้สบายกินแบบว่าสันในก็กินอกก็กินน่องก็กิน
กินหมด
กินหลากหลายกลัวแบบเดี๋ยวกินแต่เนื้อนี้แล้วอนาคตเขาไม่กินเนื้อนั้นเหมือนที่เราเป็นอยากให้ตอนเด็กเขามีอะไรกินก็กินได้หมดไปโรงเรียนมีสัดส่วนไหนก็กินได้
ไปไหนให้กิน เข้าใจแล้วหมูกับเนื้อล่ะ
หมูก็เอาพยายามไม่มันมากก็แล้วแต่ก็กินมีกินสันนอกก็มีสันคอก็มีแล้วแต่สลับกันไป
โอเค แล้วเนื้อวัวก็ไม่มันมากเหมือนกันนี่สังเกตว่าจะลินลินลองดูได้เนื้อจะแบบลินลินไม่มันใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายมีปลาอาม่าซื้อมาฝาก
ใช่ อาม่าบอกแม่ค้าบอกมาจากอันดามัน
อันดามันเลยเหรอ
มาไม่ซื้อเจ้าอื่นเลยมาซื้อแค่เจ้านี้เขามาจากอันดามันปลาเดี๋ยวเราต้มเอาไหม
ได้นี่ให้ดูถ่ายพื้นนี่นะฮะระเบียงใหม่นะครับถ้าจำคลิปตอนเสือได้ตอนนั้นระเบียงไม่เสร็จนะตอนนั้นแบบบอกว่าจะทำระเบียงสนามหญ้าโล่งๆนี่เธอทำมาขอโทษนะอันนี้เราทำระเบียงใหญ่ไปหน่อยไหม
ก็ไม่นะ
พอดีใช่ไหม
เดี๋ยวมีของเล่นสบายชุดปีนป่ายสไลเดอร์อะไรก็เต็มแล้วเนาะ
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวมันก็มีชุดปีนป่ายสไลเดอร์อะไรพวกนี้มันก็เต็มแล้ว
อะไรคือชุดปีนป่ายสไลเดอร์
ก็เด็กไงชุดปีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีที่บ้านกันทุกคนอ่ะ
สไลเดอร์ ทุกคนมีสไลเดอร์ที่บ้านด้วยเหรอ
มีหมดอ่ะบ้านไหนไม่มียูโรยังมีเลย
ลองพิมพ์มาบอกนะครับมีสไลเดอร์กันหมดหรือเปล่า
หมอประเสริฐบอกแล้วปีนเท่าไหร่ยิ่งฉลาดมาให้ลูกปีนทั้งวันไปเลย
ยิ่งปีนยิ่งฉลาดหมอประเสริฐสั่ง
ยิ่งสูงยิ่งฉลาด
ยิ่งสูงยิ่งฉลาด
แต่ก็ดูความปลอดภัยด้วยนะครับหมอบอก
โอเคครับแล้วมีอะไรนะที่ล่าสุดบอกกระบะทรายถูกปะ
ซื้อกระบะทรายมาแล้วนะแต่ยังไม่ได้แกะ
หมอประเสริฐบอกว่าเล่นทรายยิ่งเล่นยิ่งฉลาดถูกไหม
ยิ่งเล่นยิ่งได้ระบายอารมณ์อยากจะกรี๊ดอยากจะโวยวายก็มาลงที่ทรายแทน
ก็มาลงที่ทรายแทนจะบอกว่าวันที่คลิป on เนี่ยอิงก็บอกวันนี้คลิป on อ่ะ24 ตุลาคมโดยมีได้นัดหมาย
เอาเหรอ วันเกิดสบายนี่
ใช่ วันเกิดสบายก็คือวันที่คลิป on เป็นวันเกิด1 ขวบสบายพอดีเลยวันคลิป on เดี๋ยวตารางที่เรา plan ไว้ให้กับสบายคืออะไรบ้างนะ
เป่าเค้กเดี๋ยวว่าจะทำเค้กเองชีสเค้กผลไม้รวมที่สบายชอบกิน
อ่าฮะ วันเกิดจะทำเค้กให้สบายทำอะไรอีก
ก็ชวนคนสำคัญสำคัญมาไม่รู้ว่าจะทำทันไหมก็คือจะอยากจะสกรีนเสื้อหน้าสบายให้ทุกคนใส่แล้วก็เป็นหลากหลายอารมณ์อย่างอาม่าใส่อย่างเงี้ยหม่าม้าก็คือให้สบายร้องไห้เพราะว่าอาม่าชอบแกล้ง
อาม่าชอบแกล้งสมมุติถ้าเป็น
ป๊าป๊าอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้าดีใจเวลาเจอพ่อก็จะดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ป๊าป๊า ดีใจ ถ้าเป็นเจออิงอะประมาณหน้าเป็นไง
คิดไม่ออกเลยอ่ะอิงเป็นอะไรที่คิดไม่ออกแต่ค่อยคิดเอาอารมณ์ที่เหลือละกันมาอยู่ที่แม่
อารมณ์ที่เหลืออยู่ที่แม่ควบรวมมาเลยย่างเสร็จแล้วนะครับคุณทำอะไรฮะนี่
หั่นชิ้นให้สบายเพราะว่าเขากินแบบว่าเป็นคำๆไง
ถ้าไม่สุกมากจะได้ย่างต่อถูกไหม
ใช่จริงๆตัดไปชิ้นเล็กๆย่างเลยก็สะดวกกว่าปกติก็จะทำอย่างนั้นแหละ
ถือว่าเราย่างได้ผิวนอกก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวย่างเอาสุกอีกทีนึง้
แต่ไก่สุกแล ว
อ้าวฝั่งนี้น้ำสุกแล้วทำอะไรบ้างครับไปช่วยไหม
ต้มอุด้งก่อนเลยค่ะ
ต้องต้มในน้ำเปล่าอย่างเดียวเนาะไม่ได้แบบผู้ใหญ่เนาะที่ใส่กงใส่เกลือได้ไม่เอานี่ให้ดูอุด้งเด้งอยู่ต้มอุด้งนี่กี่นาทีนะอิง
ในฉลากเขาเขียน13 นาทีค่ะ
13 นาทีงั้นเดี๋ยวเราต้ม13 นาทีเสร็จปั๊บระหว่างที่กำลังรอต้มอุด้งนี่ทำอะไรต่อเอ่ย
เดี๋ยวจะต้มผัก
เดี๋ยวตามอิงไปดูเพราะข้างในเขามีต้มหม้อผักไว้ถูกไหม
ผักของเรานะคะที่เราตุ๋นเอาไว้ แต่วันนี้ต้มไม่ได้นานมากก็จะใส่ผักพวกข้าวโพดหัวหอมมะเขือเทศกะหล่ำปีแครอทอะไรพวกนั้นลงไปก็จะเป็นซุปผักที่ทำให้น้องกินตั้งแต่6 เดือนนั่นแหละเดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บนึงนะคะนี่มีเด็กล้างมือเด็กล้างมือเตรียมกินข้าวค่ะรู้ไหม
ล้างมือแล้วครับเตรียมกินข้าวนะครับให้ดูที่ล้างมือน่ารักมากเลยอ่ะเป็นที่ล้างมือเป็นที่ก๊อกสบู่ดูดิน่ายิ้มเลยนะเห็นนะน่ารักมากเลยที่ล้างมือนะใช้ได้จริงนะให้ตากล้องพาไปดูสุขภัณฑ์เตรียมพร้อมใช้ตาตุ้มตุ้ยตาตุ้มตุ้ยตาตุ้มตุ้ยเอาโบกมือย้อยๆโบกมือย้อยๆมามีต้มปลาเหรอครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมครับแบบพี่อุ้มนะ1 2 3โอ้โหของกินของใครนี่ไงของหนูไงลูกซุปผักของสบายอร่อยมากเลยนะคือจะบอกว่าหวานมากแล้วไม่มีอะไรนอกจากผักทำให้รู้ว่าเราควรทำแบบนี้ต้องนานแล้วอะมีช่วงนึงอิงใส่แอปเปิลด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อร่อยมากเลยอะซุปผักนั้นนะหนูไม่รู้ตัวนี้ปรับพี่มีสะพายให้หนูด้วยนะอันนี้ wireless ลูกไหนลอง test ฮัลโหล test ฮัลโหล test สวัสดีครับนี่คือ wireless นะครับ สวัสดีครับนี่โอ้โห ระบบ autopilot โอ้โห หิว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  ให้ดูก่อนนี่คือของสบายทำเสร็จแล้วดูดิเรียงลำดับจากซ้ายไปขวานะครับปลาไก่หมูเนื้อนี่ของสบายนะครับแล้วก็สุดท้ายคืออุด้งใช่ไหม
วันนี้ไดเอทกินแป้งน้อย
อุปกรณ์ของความเป็นแม่นี่เยอะมากนะครับอันนี้คืออะไรครับคุณอิง
พัดลมเป่า
พัดลมเป่าอะไรครับ
เป่าเวลาลูกร้อนออกไปนอกบ้านก็ได้เป่าอาหารเวลาอาหารร้อนอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าเราต้องเสิร์ฟอาหารไม่ร้อนให้ลูกเพราะเดี๋ยวลูกร้อนหิวแล้วครับ
เชิญเลยครับลูกค้า
ผมงงครับผมมานั่งกินนอกบ้านทำไมครับเนี่ยไม่เคยเลยผมงงครับ
ระเบียงไงลูกปะปีทำระเบียงให้เสร็จแล้วไงอ้าวป่า
โอเค
ข้าวขอบคุณครับก่อนนี่ไงนี่คือเด็กที่รักการกินนะครับแครอทครับแล้วแต่วันใช่ไหม
คว้าอะไรก่อนวันนี้แครอท ใช่แล้วตะวัน
บางวันก็ชอบแครอทบางก็ชอบอะไรแบบหนึ่งโอ้ยทีละอันลูกทีละอันโอ้ยสามอันมันเยอะไปใจเย็นๆ
เดี๋ยวเขาก็จะเรียนรู้เองว่ามันเยอะเกินไปสำหรับเขาเขาก็จะรู้เองว่ามันจะหล่นแล้วเขาก็จะไม่ได้กินยังไม่ทันใส่ผ้ากันเปื้อนเลยคว้าแครอทกินจะหมดซะละ
ระหว่างนี้ตัดมาดูของฝั่งคุณแม่บ้างคุณพ่อกินหมูกระทะครับนี่ร้านแถวบ้านนี้สั่งมาลองกินดูนี่เอามันลงไปก่อนเลยอันนี้ผู้ใหญ่กินแล้วนะครับให้เตามีมันก่อนอันนี้ร้านชื่อหมูกระทะล้นเตาอิงอยากกินอะไรอิงบอกเดี๋ยวย่างให้วันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างหนึ่งอิงปกติช่วงที่ลูกติดชอบมองหลอดไฟถูกปะ
ใช่
ทำไมเด็กช่วงนี้เขาชอบมองหลอดไฟอ่ะ
ไม่รู้อะสบายเขาชอบมองโคมไฟชอบมองหลอดไฟชอบมองอะไรที่เป็นไฟ
บ้านไหนเป็นลองบอกนะครับว่าเด็กชอบมองหลอดไฟเปล่าวันนี้ครบวันเกิดก็เลยมีเซอร์ไพรส์เมื่อวานนะครับเอาน้องสองคนมาช่วยนะครับน้องอ้ำกับน้องคิวจะขึ้นรูปไปให้นี่หน้าตาดีแล้วมีน้ำใจด้วย
เรากับหมากปริน
เราก็มาปรินนี่รูปเปิดคลิปคู่มาปรินนี่หลอกว่ะดูนะว่าจะชอบเปล่า3 2 1ปู ปู วู้
หลอดไฟสวยไหม
หลอดไฟ หรอ นี่ไงเนี่ยเธอชอบหลอดไฟจริงๆนะทำไมเธอหลอดไฟต้องตะโกนช่วงนี้ถ้าลูกผมไปนอกบ้านแล้วไปตะโกนใส่ใครเรื่องหลอดไฟขอโทษนะครับช่วงนี้เขาชอบหลอดไฟจริง
ช่วงนี้เขาพยายามจะพูดคุณหมอเป็นเรื่องปกติพยายามจะพูดแต่พูดไม่ได้ก็เลยออกเสียงเอามามี่ขอกินเนื้อวัวหน่อย
โอ้โหใจดีจังเลยเรียกว่า
ชุดนี้เท่ไหมวันนี้
เท่
ชุดโกแคร์ซื้อให้เกือบใส่ไม่ได้ละค่ะ
ช่วงนี้ขอบคนส่งของให้เยอะมากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับถือว่าเป็นการกินหมูกระทะนอกบ้านฉลองระเบียงใหม่กับ prop ที่ลงมาแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวตอนจบถ้าไม่รู้ทันหรือเปล่าเดี๋ยวมีเพจของอิงนะครับแม่บ้านโซเชียลนะครับถ้ายังไงวันเกิดเกิดอะไรขึ้นบ้างไปตามในเพจนั้นได้เดี๋ยวอิงเขาน่าจะลงภาพไว้ ว่าสรุปแล้วที่ plan ไว้มีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างเนาะถ้ามีอุปกรณ์อะไรแนะนำลองบอกนะครับระเบียงเสร็จละหลอดไฟเสร็จละต่อไปอะไรนะสไลเดอร์ใช่ไหม
สไลเดอร์เด็กต้องเข้า
สไลเดอร์โอเคได้
คือสไลเดอร์อยากซื้อแต่พี่โค้ชบอกว่าเด็กเล่นแค่แป๊บเดียวคอมเมนต์เมื่อไหร่นะคะคนที่มีลูกว่าเด็กใช้จริงไหมจะได้รู้ว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อพวกชุดปีนป่ายพวกสไลเดอร์ที่อยู่นอกบ้าน
ใครคิดว่าควรมีสไลเดอร์ไหมลองพิมพ์บอกหน่อยนะถ้ามีตรงนั้นพื้นที่ว่างตรงนั้นจะเป็นสไลเดอร์กระบะทรายด้วยนะ
โอ้โหกินเนื้อแล้วครับ
แล้วนี่คือท่ากินด้วยนะทุกครั้งต้องนั่งท่านี้ด้วยนะ enjoy นะลูกนะไปงั้นประมาณนี้เราจะได้กินกันเพราะว่าสังเกตว่าเราไม่กินอะไรกันถูกไหมพายอันนี้คือเรื่องจริงก็คือพอเป็นพ่อแม่แล้วเนี่ยจะมานั่งกินฉุยๆนี่ไม่ได้แล้วนะครับมันจะเป็นอารมณ์เนี้ยมันต้องดูลูกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย mood มันเปลี่ยนไปเยอะเลยสังเกตว่าเอ้าไปสบายบ๊ายบายคนดูหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายบ๊ายบายทำไงโบกมือใหญ่ๆโบกมือใหญๆ
โบกมือเยอะๆยังโบกมือเย่อะๆโบกมือเยอะๆ
โบกมือใหญ่ๆอ๋อบ๊ายบายแค่นี้หรออ๋อจบไปด้วยผักกาดขาว
กินด้วยศอกครับ อ่า อืม อืม
<laughs>